สวัสดีค่ะ วันนี้ฉันจะพามาทำไก่ทอดพริกแกงเผ็ดนะคะ แบบง่ายๆจ้า ก่อนอื่นเลยเองก็มาเตรียมเตาต้มไก่ก่อนจ้า เตาที่ฉันใช้ก็ยี่เป็นระบบแบบสบายสบายไม่ต้องยกให้ปวดหลังเนาะค่ะเนาะ ร้านใหญ่เขาก็จะมีเครื่องอำนวยความสะดวกให้เองแบบง่ายๆ เตาอันนี้เวลาฉันต้มก็ทีนึงก็หลายจ้า ตอนแรกเองก็มาตั้งระบบเลย ฉันก็ยี่ตั้งระบบเอาน้ำก่อนเลยจ้ะ เอาน้ำใส่ ใส่น้ำไปจักประมาณนู่นแหละแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ และทีนี้ความร้อนฉันก็ยี่ใส่ประมาณร้อยยี่สิบตอนเริ่มแรกนะคะ ร้อยยี่สิบนี่คือฉันว่าร้อนกำลังพอดี และทีนี้พอน้ำเดือดมากๆแล้วไก่ใส่เข้าไปแล้วเดือดมากๆฉันก็ยี่ลดลงมาเหลือประมาณร้อยสิบจ้ะ ในไก่นะคะ ฉันก็ไม่ได้ใส่อะไรมาก ฉันใส่แค่รสดีไก่แล้วก็เกลือแล้วตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ มีแค่นั้นเลย ตอนนี้ไก่ก็เริ่มสุกแล้วจ้า ไก่ลอยแล้วนะคะ พอไก่ลอยไก่สุกแล้วฉันก็ตักออกแล้วก็ไปนอกเย็นค่ะ วันนี้นะจอยจะมาบอกส่วนผสมนะคะ
ค่ะท่านตาวันนี้จะมาแจกสูตรอะไรคะ
สูตรน้ำอ่าไก่ ไก่เผ็ดค่ะไก่กับพริกแกงจ้า
ไก่พริก ไก่เผ็ดไก่พริกแกงอ่าส่วนผสมมีแป้ง
มีแป้งค่ะแล้วก็ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนนะคะ
อืม
จ้าแล้วก็ แล้วก็ใส่พริกแกงอะค่ะคือเนี่ยค่ะประมาณถ้วยนี้ค่ะ
แกง
แล้วก็รสดีนะคะ
รสดีไก
จ้า
่
แล้วก็ไข่สองลูกค่ะ
<laughs> หรือไก่ทอดเผ็ดไก่เผ็ดไก่พริกแกงไก่พริกแกงเผ็ดจ้า
ไก่เผ็ดไก่พริกแกง แล้วก็ ใบมะกรูดซอยนะคะ แล้วก็ผสมกัน แล้วก็
เยอะอร่อย
จะอร่อยกับตอนใบมะกรูดนี่แหละค่ะ แล้วเราก็ บีพริกแกงนิดหน่อยก่อนแล้วค่อยใส่น้ำนะคะ
อืม
อืมหอมพริกแกงจริง ค่อยๆใส่น้ำไป เดี๋ยวจะเหนียวจะข้นเราก็ใส่แป้งเพิ่ม
น้าจอยแป้งนะเนี่ย
จ้า
บ้านเราใช้แป้งอะไรได้บ้าง
อ่า
แป้งโกกี้ไหม
จ้าแป้งโกกิเลยจ้าส่วนมากจะเป็นแป้งโกกิแล้วจะมีแป้งกรอบแป้งโกกิแล้วแป้งกรอบจ้า
แป้งทอดกรอบ อืม
เราก็ยียีพริกแกงก่อนแล้วค่อยตีอีกทีหนึ่ง รสชาติมันก็ออกพริกแกงเผ็ดแล้วก็โอ้ยแซ่บ
แซ่บ อันนี้สูตรใครก็สูตรใครนะจ๊ะ
จ้าสูตรใครก็สูตรใครสิบคนก็สิบสูตรจริงๆนะคะ
บางคนจะใส่น้ำตาลเข้าไปนิดหน่อยก็ได
จ้า
้ บางคนจะใส่ผงชูรสก็ได้ได้หมด
จ้า ได้หมดแต่ว่ารสดีก็
พอแล้ว <laughs> ตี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 
พอแล้วค่ะ แต่เราใช้ไก่เยอะเราก็เลยต้องผสมเยอะจ้ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
อุ้ยเหนียวจริงๆหอมมากๆเลย
เหนียว จ้ะ อืม
อืม
สูตรจะเหมือนไหนนั่นนะไอ้อะไรนะไอ้
ทอดมันเหรอ
ทอดมันจ้ะ
เหนียวมาก นี่นะคะ ไก่ที่ฉันใช้ก็จะเป็นปีกไก่แล้วก็ไก่ฉันจะต้มก่อนนะคะ หลังจากต้มแล้วเราถึงมาชุบแป้งทอด เพราะว่ามันข้างในมันจะได้ซุกแล้วก็ เอ่อ นุ่มแล้วก็เปื่อยรุดออกจากกระดูกเวลากินเลยจ้า คลุกเคล้าคลุกเคล้าคนคลุกเคล้าเข้าหากันนะจ๊ะ เอาละเอาละ นี่ให้เห็นหมดเลยทุกขั้นตอนเผื่อใครอยากไปทำขายนะคะ
แล้วก็กดหน่อยนะคะ
อืม
กดให้ขนมปังมันเข้า
ให้มันเกาะ นี่ ให้ดูทุกขั้นตอนเลยเผื่อใครอยากไปทำขายหรือทำกินกับบ้าน มันไม่ได้มีอะไรมากแล้วจะมีแค่นี้แหละค่ะ แต่ว่ามันต้องมีเทคนิคในการทำ
จ้า
อย่างไก่เราก็ต้องไปต้มก่อนบางทีเราไปกินไก่ร้านอื่นอุ้ยทำไม
ใช่ อืมมันไม่สุกนะ
อ่า มันมันไม่สุกไม่พอ แต่ทำไมทำไมมากินร้านนี้แล้วเนื้อข้างในมันร่อนออกจากกระดูกเลยอะไรเงี้ยที่ไหนได้
ใช่ใช่ใช่
ฉันเอาไปต้มก่อนจ้ะ
K เค เอฟ ซี ก็เหมือนกันนะค่ะเราเขาก็ไปบอกเราหมดนี่ค่ะ
อ่า บอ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  ยังสวยเลยดูดิเอ้ยจั่วจั่วเป็นหัวใจเลย มันเป็นสองท่อนไงเนาะ
ใช่ใช่
นี
นี่มันเป็นต้นรักวาเลน่ไทน์
สวยมาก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 น่ากิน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 
สีสวยน่ากินมากๆเลยจ้า ปีกไก่ทอดพริกแกงเผ็ดนะคะ ทำง่ายๆ ใครทำก็อร่อย ลองทำดูนะคะ